หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายนะเหล่าจอมขมังเวทหมอผีร่างทรงทั้งหลาย นะที่โดนจิตโดนใจเชื่อมโยง นะไอ้ลูกหลานบริวารนะเข้ามาปั่นป่วนกวน กิจการโปรดสัตว์นะภายในวัดก็ตามนะหรือว่าเชื่อมโยงกับผู้ที่มีปัญหา ทั้งหลายนะผู้ที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้สถานที่ต่างๆทั้งหมดสิ้นนะให้เข้ามาในวัดร่มโพธิธรรมแห่งนี้นะเพื่อเป็นกำลังนะในการปั่นป่วน หมู่เหล่าผู้โปรดสร้างความติดขัดข้องคาให้หมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่า สิ่งใดก็ตามนะที่ใช้ในการปั่นจิตปั่นใจหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายก่อให้เกิดความลังเลไขว้เขวก็ตามนะการดูดพลังชีวิตก็ตามนะหรือว่าการใช้ยานวิถีในการครอบงำนะหรือการสะกดก็ตามนะต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย นะต่อหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันก็ตาม นะจนไม่สามารถเป็นกำลังร่วมกันในการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงลูกหลานบริวารทุกๆชั้นภูมิทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้น นะกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความวิปริตวิปลาสนะความฟั่นเฟือนในจิตในใจเป็นความคุ้มคลั่งในจิตในใจ นะให้เป็นความเจ็บปวดทุกทรมานในทุกๆขณะจิตนะที่คิดจะกระทำต่อพระศาสนาก็ตามต่อพระสัจธรรมก็ตามต่อองค์มหาบารมีก็ตามหรือต่อผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายในทุกๆภาคส่วน นะคอยกีดกันขัดขวาง กีดกันการโปรดสัตว์ทั้งหลายของเหล่าองค์มหาบารมีและผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายลูกหลานบริวารขององค์มหาบารมีก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังเป็นพัฒนาการในตัวมันเองนับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส